ไม่หรอกตาเขาก็จะแบบอีนี่นมใหญ่อีนี่น่าเอาเขาจะแบบเอาสติเขาได้แค่นั้นอ่ะ
อืม เออเออ
ใช่ไหมเพื่อนใช่ไหมคิดอย่างนั้นไหม
คือผมไม่คิดอย่างนั้นเลย
เอาไม่ใช่งั้นนะโอเค
ไม่ไม่ไม่จริงๆจริงๆนี่
เห็นกำลังนั่งนิ่งนึกว่าต้องมนไปแล้วอะไรอย่างงี้เออ
ไม่ที่ผมต้องมนเนี่ยเพราะอะไรบ้างผมฟังไงฟังในสิ่งที่พี่เขาสอนแบบน้องๆหรือสอนใครทั้งหมดอะที่ฟังอยู่ในรายการเนี่ยนะ
ครับ
คือเขาสอนดีมากดีมากเลยเขามองว่าทุกคนเนี่ยเวลาจะทำอะไรก็ตามแต่คือให้มีสติ
อ่า ครับ
คืออย่างน้อยๆเนี่ยคนเราเนี่ยอย่าเครียดว่าอย่าหลงแค่รูป
อ่า
เออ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 
สวยนมใหญ่อะไรต่ออะไรอย่างงี้ทุกอย่าง
สมมติว่าเด็กๆเนี่ยเขามองว่าเฮ้ยหมออ้อยนมสวยนมใหญ่หุ่นดีผ่านไป20 ปีหมออ้อยแก่เหี่ยว
นู่นเลย
ภาพนั้นแม่ง
หัวนมอยู่พื้นเลยหัวนมอยู่นั่นเลย
ภาพนั้นมันดับไปแล้วมัน
ครับใช่
อ่ะ
ไม่มีขึ้นมัน
ใช่
เออ
ดับมันหาย
จริงจริงอันนี้จริง
เออ
ไป
พี่จริง
เออ
แต่สิ่งที่พี่จะมี
จริง
charming ต่อในขณะที่พี่อายุเยอะคืออะไรรู้ป่ะความมีเสน่ห์ของพี่คืออยู่ในความเซ็กซี่
เออ
ความคำว่า smart กับเซ็กซี่ไม่ได้แปลว่านมใหญ่หุ่นดีขายาวผิวขาว
อืม
แต่ความ smart ความเซ็กซี่แปลว่าพี่เขาใช้ชีวิตน่ารักมีเสน่ห์แล้วสิ่งที่ทำให้ผู้ชายหลงใหลว่าคนนี้กูอยากได้เป็นเมีย
ถูกต้อง
แต่ไม่ใช่ว่าคนนี้กูอยากได้แค่เอาผู้ชายมองพี่ต้องอยากได้
เขารักพี่ข้างในเขารักพี่ข้างใน
เออรักพี่
อืม
คือรักข้างในแล้วแบบของแถมคืออะไรพี่สวยแต่งตัวดีสะอาดพูดจาเพราะมีน้ำใจรักสัตว์เฮ้ยมันดีแบบนี้มันอยู่แล้วมันมีความสุขแต่คุณรักผู้หญิงคนนี้คุณอยากเอาคุณเอา10
ไม่
ทีคุณก็เบื่อแล้ว
ผมถามพี่หน่อยความแตกต่างเอาตอนนี้พี่พลิก
อือหือ
ดังๆเป็นหมออ้อยเป็นขวัญใจของหนุ่มๆนะ
อ่าฮะ อ่าฮะ
พี่ชอบผู้ชายยังไงเอาตอนนั้นนะเอาตอนนั้นนะพี่ครับผม
อืม ชอบผู้ชายแต่งตัวดี
อืม
อ่าฮะ
แต่ไม่ต้องแพง
รอ
สะอาดแน่นอน
อ่าแน่นอน
หล่อทุกคนอยากได้อยู่แล้วล่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องรูปรสกลิ่นเสียงเป็นกิเลส
อืม อ่าฮะ ลูกครึ่งเมื่อกี้บอกลูกครึ่งด้วย
ที่จริงนะไม่มีสเปคเลยขอแค่แบบเป็นคนที่
ดูดี
บุคลิกดีจบ
มีตังค์หน่อย
ไม่อะพี่เกิดมาไม่เคยมีแฟนมีคือพี่มี concept อยู่อย่างหนึ่งพี่ไม่อยากได้ผู้ชายมีตังค์เพราะว่าพอพี่ชายมีตังค์เนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาจะมีอำนาจเหนือเรา
อ๋
อื
ถูกไหม
ม
แต่ว่าพอพี่มีตังค์อยู่แล้วพี่ก็ต้องการนิดนึงอะ
อเราต้องการเหนือเขา อ่าอ่า
อืมอืม
อ่าอ่าอ่า
อย่างน้อยเนี่ยผู้ชายสัญชาตญาณคือมันเจ้าชู้
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมติเรากับอำนาจเหนือเขานิดนึงอะเราแค่แบบไปไหน
อืม
เขาก็อ๋อเดี๋ยวผมเอาไปตรงนี้แป๊บนึงเข้มๆหน่อยแล้วก็เดี๋ยวผมกลับคืออย่างน้อยเขาเกรงจะทำเหี้ยอะไรเขาก็ยังเกรงใจครึ่งนึงเพราะว่าระหว่างอีกิ๊กกะเลวกะลาดกับหมออ้อยกูก็เลือกหมออ้อยไง
ทำเสียงเข้มหน่อยนะ อ่า โมโหเดี๋ยวไม่ให้ตังค์กินข้าวเลยนะ
อืม
เออโมโหเดี๋ยวกูไม่พาไปยุโรปนะ
<laughs>
อ่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดผู้ชายรวยไป
อ่า
มึงอย่ามายุ่งกับกู
เออ
อ่ะถูกถูกจริงพี่
มึงเอากระเป๋าไปแล้วมึงไปแล้วมึงเฝ้าบ้านไป
เออ
อ่า
อืม
10 วันมึงไม่กลับ
อ่าอ๋อนี่คือเหตุผล
มึง
อืมอืม
มีเสียงใช่ไหมเดี๋ยวกูยิงทิ้งเพราะว่าอะไรเพราะพี่มีทั้งสองแบบแล้วพี่อ่ะ
อืม อืม
มีแฟนคนแรกเป็นหมอก็รวยแล้วดังที่ทำลูกสาว
อืมอืมอืม
ก็คือโอ้โหพูดอะไรไม่ได้เลยอ่ะนึกออกไหม
แอะไม่ได้เลยนะ
อืม
ไม่ได้เลยคือได้แต่เงินอย่างเดียว
อืม
พอมันมีไม่น้อยนู่นนี่ปุ๊บเอาหลุยมาโยนเอาเงินมาโยนอะไรอย่างเงี้ยแต่เรา
อืม
มันไม่ใช่
มันไม่ใช่อ่ะเราหาได้เออเราไม่หาได้
เราหาได้เราหาได้หาได้
อันนี้คือสเปคตอนนั้น
อ่า
ทีนี้เอาสเปคตอนนี้เลยตอนปัจจุบันเลย
ไม่มีแล้วไม่เอา ไม่อยากมีแฟนแล้วก็ไม่อยากมีความรักไม่อยากให้ผู้ชาย
ทุกวันนี้พี่โสดเหรอ
ไม่ได้โสดแต่ว่าคือตัวพี่เนี่ยพี่กับพี่มาร์ทเนี่ยเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่
อืม
ได้เป็นเทวดาบนท้องฟ้าเหนือคนทั่วไปจึงต้องโชคร้าย
ครับ
พี่ยังไม่ได้เป็นดารา
อ่า
คุณมาร์ทอายุ25แต่ตอนนี้ก็40กว่าละ
ครับ
อืม
ก็คือตอนเด็กๆอ่ะเคยเป็นกิ๊กกันเป็นแฟน
อืมอืม
อ่าฮะอ่าฮะ
กัน ตอนนั้นพี่มีแฟนเป็นหมอเปิดคลินิกก็ดังแล้วก็คบมาสักพักแต่ด้วยความที่แบบเราก็เจ้าชู้ก็เจ้าชู้
อืม
ครับ
ก็แยกย้ายกันไปพอแยกย้ายกันไปเขาก็เจ้าชู้เราก็เหมือนเป็นดาราเนาะก็เล่นหนังเรื่องไหนก็จะมีกิ๊กเรื่องนั้นอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยพอเราอายุมากคนที่มันอยู่กับเราจริงๆอ่ะ
อ่าครับ คือเขารับเราได้ทุกอย่างเลย
ไม่ได้รับคนเรามันผู้ชายไม่มีใครรับได้หรอกนี่เขาก็มีศักดิ์ศรี
อ่าฮะ
อืม
แต่เวลาแต่เอาเป็นว่าเลิกกันไม่ได้เป็นแฟนกันอะแต่ติดต่อกันตลอดเวลา
ครับ อื
สมมติ
คือคุย
ม
ว่าจะรถเสียอะไรเนี่ยจะรถเสียจะหลงทางก็คือโทรปุ๊บมา
กันอยู่ คุยกันอยู่
คือคิดอะไรไม่ออกเนี่ยพี่มัด
รับปั๊บอะ ตอบให้ทุกอย่าง
มาหมด
ถูก
ทุกเขาเรียกว่าอะไรอะทุกปัญหา
ทุกปัญหาไม่ว่าจะขึ้นลงขึ้นศาลเรื่องเหี้ยหากระจุกกระจิกคือนางมาได้ทันในบัดดลเหมือน แล้วมา
โอ้โห
ไม่ได้เขากลัวเราแต่ว่ามันเป็นของเก่าคือ
คือ คน
คู่แท้นะคู่
เราคู่
มันเป็นคู่แท้
แท้นะ
เขาเรียกว่าคู่
คู่แท้นะ
คู่กันแล้วอ่ะมันก็ไม่แคล้วกัน
ถูกแล้วมันอยู่กันแบบเพื่อนเลยนะเป็น
อืม
อืม
กัลยาณมิตรเราไม่ได้พูดถึงเรื่องชู้สาวเลยนะ
อืมอืม
อ่าอ่า
เพราะเราคบกันตั้งแต่เด็กๆ30 ปีมันห่างหายไปแล้วเรากลับมาแล้วก็เป็นกัลยาณมิตรเธอต้องเข้าใจ
โอ้
ใช่
คำว่ากัลยาณมิตรมันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องเซ็กเลย
ใช่ครับก็ ถูกต้องครับ
อ่าอ่าถูกพี่ถูกถูก
อย่างนี้เข้าใจครับกัลยาณมิตรนี่คือเป็นมิตรที่ดี
แต่มันอยู่แล้วแม่งแบบดีที่สุดแล้วอะแล้วพอคนเรามันแก่ๆเนี่ยเรื่องเซ็กเนี่ยแม่งเรื่องรอง
มันต่างคนก็ต่างต่างคนต่างไม่มีคนละไม่มีใครละ
สมมติว่า เธอมีแฟนคนหนึ่งซึ่งแม่งไม่ต้องสวยคือเราผ่านอะไรมาเยอะแล้ววันหนึ่งแค่เราเห็นว่ามันนั่งอยู่มุมนึงอะ
ครับ
อ่า
แล้วเราก็นั่งทำงานอยู่มุมนึงแค่นี้กูพอละ
อ
อืม
พอเช้ามาก็กินอะไรเธอตากิน
ื ม
อืม
อะไร
อืม
เอากาแฟไหมถูกไหม
นี่คือความสุขของชีวิตแล้ว
ถูกคือพี่อาจจะดูหน้าตาไม่ได้แก่
อืม ครับ อ่าฮะอ่าฮะ
ครับ
แต่ว่าเราอะเรียนเรารู้ธรรมะมาเยอะเรารู้ว่าสิ่งนี้มันมาถึงเราแน่ๆไอ้ความเป็นตายาย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปเริ่มตอนสังขารมันไม่ไหวอะมันช้าไป เริ่มตอนเนี้ยธรรมะเริ่มตอนเนี้ยรู้ตอนเนี้ย แล้วพอถึงเวลาพออายุมันถึงปุ๊บเนี่ยเราปรับตัวมาแล้วเหมือนตอนที่ก่อนจะมีโควิด
ครับ
ครับ
คือแบบงานมันก็น้อยลงเพราะอายุเราเยอะงานน้อยลงเงินน้อยลงเริ่มช็อตเริ่มขัดสนเราก็มีสติเพราะเรามีธรรมะเราก็หันตัวมาฝึกสมาธิเรียนธรรมะนู่นนี่พอวันนึงมีโควิดแล้วมันงานมันหายหมดเลยอะ
อ่าครับ ครับ
อืม
บอกคุณมาร์ทว่าเราไม่ตกใจเลย
ไปอยู่กันได้เออ
ให้แม่งมีโควิดอีก10 ปีกูก็ไม่ตกใจเพราะเราฝึกมาแล้ว
พอแล้วพี่แค่นี้ก็พอแล้วอย่าไปอีก
เออ แล้วไม่ต้อง
กู
เลย
ถึงพี่ปีหรอกพี่
ฝึกมาแล้วกูฝึกจนมาแล้วนึกออก
อ่
ครับผม
ไหม จากที่เคยขับเบนซ์
า
อ่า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 
รถเต็มบ้านยิ่งกว่าบ้านหลังนี้
อ่า
อ่า
แต่เราฝึกมาแล้วไง
ครับ
วันนี้ไม่มีรถเลยพี่เฉยๆมากเลยวันนี้ให้ขับรถคันละ50,000แค่มีรถพากูไปตลาดมีรถพากูไปทำรายการพอแล้ว
อืม
อืม
สมัยก่อนคุณหรูมายิ่งกว่านี้เนี่ยคือบอกตรงว่าข้อดีของการที่เคยรวยมาก่อนแต่ต้องมีสตินะ
ครับ
อ่าอ่าครับครับ
เออ
มาตอนนี้ต้องมีสตินะเชื่อไหมเดี๋ยวนี้ไม่เคยอิจฉาใครเลยเราเห็นคนอื่นมีแล้วก็ดีใจแล้วเราก็จะมองว่าสมัยก่อนฉันเป็นอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิด
อืม
ถ้าเกิดเขาฉลาดเขารู้ทันเนี่ยเขาจะรู้ว่าวันหนึ่งมันไม่แน่
ใช่
อืม
หลวงพ่อชาบอกว่าอะไรป่ะ
ครับ
อีหยังอีหยังมันก็บ่แน่นี่คือคำสอนของหลวงพ่อชา
อืม ครับ
อ่าฮะ
ซึ่งท่านเป็นพระอรหันต์เนาะ
ครับ
ครับ
คำว่าเราพี่ไม่ใช่คนอีสานเป็นคนกรุงเทพนั่นแหละแต่
ครับ
ครับ
สื่อคำมันน่ารักอ่ะ
ครับ
อีหยังอีหยังมันก็บ่แน่เฮ้ยแล้วมันเป็นจริงๆ
อืม
ไม่มีอะไรแน่เลยวันหนึ่งพี่ลงก้าวจากรถเบนซ์ถือกระเป๋าแม่งใบละล้าน
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ดังมากพอลงมานักข่าวเยอะวันหนึ่งคือพี่มารถธรรมดามากมาแท็กซี่บ้างนู่นนี่ไม่ได้จนลงแต่ว่าเราฝึกเราต้องฝึก
อ่า
ครับ
ถ้าวันตื่นมาทุกวันถ้าเราไม่มี
ครับ
วันนี้เราจะอยู่ได้ไหม
อื
ถ้าเราไม่มีรถล่ะ
อืม
ม
คือมันต้องหัดฝึกเหมือนที่พระเจ้าสอนว่า
ครับ
ฝึกตาย
อ่าฮะ
มรณานุสติ
อือหือ
เพราะว่าบางคนเคยเห็นไหมแบบตื่นขึ้นมาแล้วแม่งอัมพาตนอนติดเตียงเยอะแยะ
อ่า
อืมอืม
คอล็อกอะไรเงี้ย
พี่รู้ไหมว่าพี่พูดมาเนี่ย วีนี่ผมโคตรชอบเลยสายเนี้ยผมชอบมากเลย
จริงเหรอ
ไม่คือผมก็พอดีมีครูบาอาจารย์เป็นสายพระป่าก็เลยจะค่อนข้างจะเข้าใจที่พี่สอนออกมาก็คือจะ
จริงๆพี่ ครับ ครับ
อย่าบอกว่าพี่สอนอะไรคำสอนพระพุทธเจ้าเนาะ
เข้าใจ อ่า
ครับ
แล้วพี่ก็แบบ
อ่า
จำคำพระพุทธเจ้ามา
คือพี่ถ่ายทอดออกมาผมก็จะเข้าใจ
ครับ
ถ่ายทอด
แต่เพื่อนผมอาจจะยากนิดนึง
ครับแต่ผมว่ารู้เรื่องผมรู้เรื่องผมรู้
ไม่หรอกแต่ว่าคุยกับเขาเขาเป็นคนดี
อย่าเล่นครับคือทุกวันนี้เขาโอ
เรื่องผมรู้เรื่อง
เอาตรงๆนะคือพี่ด้วยความที่แบบว่าเรียนจิตวิทยามาเนี่ย
เคแล้วทุกวันนี้
ครับ
ครับ
คือพี่มองน้องๆว่าแบบจากดูประวัติที่โอมาเล่าอ่ะ
ครับ
พี่มองน้องคือคนที่เป็นแบบร้ายๆมาก่อนอ่ะ
ครับ
ครับ
คือแม่งดีอ่ะคือแม่งดีสุภาพเรียบร้อยกว่าเคยเห็นมาที่โจรปล้นแล้วแม่งคนจนอ่ะ
ครับ ครับ
อืม
คือทุกคนมันมีเหตุผลของมัน
ครับ
มันไม่ใช่เหตุผลอย่างเดียวมันเป็นกรรมเก่าพระพุทธเจ้าบอกว่าคนเกิดมาเป็นพราหมณ์ก็เพราะว่ากรรมกรรมไม่ได้แปลว่าบาปกรรม
ใช่ครับ
อ่าฮะ
ครับ
กรรมแปลว่าการกระทำ
ครับ
ถ้าเรียนธรรมะจะรู้
ครับ
กรรมแปลว่าการกระทำคนเป็นกษัตริย์ก็เป็นเพราะกรรมคนเป็นดาราก็เพราะกรรมคนเป็นรูแปงก็เพราะกรรมสิ่งที่ทำมามันจะแบบถูกบันทึกมา
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องตกใจ
ครับ
รู้ให้ทันว่าอ๋อที่เป็นแบบนี้เนี่ยเราคงทำมาเราก็ดับเหตุซะว่าชาติหน้ากูไม่มาเป็นรูแปงอีกแล้ว
ครับ
กูอยากเป็นคนที่มีศีลห้าเต็มอ่ะเราก็ต้องตั้งจิตไว้ถึงแม้ทำไม่ได้ไม่เป็นไรพระเจ้าสอนสบายมากไม่เป็นไรแต่ตั้งจิตว่าไม่เป็นไรชาตินี้กูมีกรรมก็จะพยายามแต่จะพยายามรักษาศีลให้มากที่สุดอ่ะ
ครับ ไม่ผมขอไม่เอาข้อไม่เอาศีลห้าได้ไหมศีลสี่1
ซึ้งไหมเพื่อน
ถึง 4ได้อยู่
ซึ้งไหมเดี๋ยวก่อนถามก่อนซึ้งไหมซึ้งไหมนั่งแล้วแบบซึ้งไหม
ไม่ต้อง
โอ้
ซึ้งนะ
ซึ้งเฮ้ยเราพูดกันแบบวัยรุ่นพี่ชอบวัยรุ่น
สุดยอดเลย อ่ะไม่สุดยอดสุดยอดมากเลย
คือมันไม่รู้เลยผมว่าวันนี้ผมได้อาจจะรู้สึกในเรื่องของความตั้งใจที่จะมานั่งคุยกับพี่แต่สิ่งที่ได้มันผมว่ามันดี
อืม ใช่ อือฮึ
เดี๋ยวเทปสอง
กว่าที่ผมคิด
มันมากกว่า
พี่คุยเรื่องเซ็กให้
มันมากกว่า
<laughs> พี่ไม่ได้ซีเรียสแล้วคนเรามันจะดีมันไม่ได้ดีที่เซ็กหรือบุคลิกภาพมันดีจากข้างในใคร
สาธุพี่
ไม่
ไม่รู้ไม่เป็นไรเรารู้ไง
คือวีจะบอกให้ฟังว่าในสิ่งที่เราตั้งใจตอนแรกกับตอนที่เราสัมภาษณ์เนี่ย
แต่ไปทาง
มันคนละมุมกันแต่ว่ามันเป็นมุมที่อีกมุมหนึ่งที่พี่แบบว่าฟังแล้วมันเหมือนเตือนสติอะเตือนสติให้กับคนที่กำลังคิดที่แบบว่าเขาเรียกว่าคิดที่ไม่ดีดีกว่า
ที่ดีไง เข้าใจป่ะเออ ใช่ อืม
ในมุมว่าคิดไม่ดีเรื่องความรัก คิดไม่ดีเรื่อง
ถือว่าเป็น มานั่งฟังเขาเรียกว่า
อะไรหลายๆอย่าง
การถ่ายทอด
อ่าถูกต้อง
การถ่ายทอดในเรื่องของธรรมะ
การใช้
ถูกต้อง
บ้างการใช้ชีวิตเพราะ
ชีวิต
อ่า
ว่าอย่างน้อยประสบการณ์พี่ถือว่าสูงต้องบอกงี้จริงๆเลยก็เหมือนกับแบบให้น้องๆได้ฟังได้รู้ในหมู่
อ่า อ่า
แล้วก็บอกน้องนะพี่ไม่ได้ไปสร้างภาพพี่เคยเหี้ยมาก่อน
ของ ครับ
นั่นเองครับ
ครับ
บอกตรงหมออ้อยก็แบบสมัยก่อนก็เจ้าชู้ชิบหายเหมือนกัน
อืมฮึ
ก็แบบสับรางชิบหายเหมือนกัน
อ่า
นี่ก็ถือว่าดีนี่ก็ถือว่าดีไงพี่เรามาถ่ายทอดว่าในสิ่งที่เอาพูดตรงๆเลยนะว่า
ถูกไหม
วันเนี้ยพี่มาถ่ายทอดในสิ่งที่พี่เคยสูง เคยมีทุกอย่างเคยมีอะไรทุกอย่างแต่วันหนึ่งกูขึ้นแท็กซี่กูก็ไปได้
อืม อืม
อืม
กูไปรถ4-5 หมื่นกูก็ไปได้
อืม
คนเราไม่จำเป็นที่ว่าเอ้ยเราจะต้องแม่ง
ใช่
สูงและพอมึงสูงปุ๊บมึงลงข้างล่างปุ๊บมันไปไม่ได้ละ
จริง จริง
คือแม่งฆ่าตัวตายมั่ง
ใช่
อะไรมั่งคือ
คือเขาเรียกว่าจมไม่เป็นนะเนาะอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่ ใช่
ปัจจุบันดีกว่าปัจจุบันนี้มีทำอะไรไหมพี่
ค่ะ
มีผลงานมีอะไร
ปัจจุบัน ค่ะปัจจุบันก็เป็นพิธีกรก็คือตามงานอีเวนต์แต่ว่าดี
ครับ
ครับ
ช่วงนี้ติดโควิดก็คือทางงานเขาก็จะ cancel ก็เข้าใจเนอะทุกคนก็
อ่าฮะ
ครับ
ลำบากหมด
อ่าฮะ
ครับ
เหมือนน้องๆที่ดูรายการนี้อยู่พี่ก็บอกว่าคือตอนนี้อย่าตีอกชกตัวว่าตัวเองลำบากคือจริงๆ
ครับคนที่ลำบากกว่าเราก็มี
ถูกแล้วก็จริงๆแล้วอาชีพถ้าเกิดเราขยันนะไม่มีลำบากหรอกแก๊ปเกิบส่งมอไซค์ขี่มอไซค์ทำไปเถอะ
ครับ ครับ
เราคิดว่าสนุก
เห็นว่าช่วงนี้มียามว่าง
มีดาราดังๆใช่
TikTok เล่น TikTok ยามว่างด้วย ชื่ออะไรพี่จะชื่ออะไร
ของพี่ก็ใช้ชื่อเจนนี่0027คือ027เป็นวันเกิด
อ๋
ก็เจนนี่
อืม
อ
JANIE แล้วก็0027 ด้วยความที่จริงๆไม่ได้ตั้งใจจะเล่นหรอกเพราะว่าพออายุเยอะเราก็ขี้เกียจภาระเพราะว่าการเล่น
ครับ ครับ อ่าฮะ
TikTok มันมีภาระวันนี้ต้องแต่งตัวต้องไปเต้นต้องนึกเพลงอะไรเงี้ย
ครับครับ อ่าฮะ
<laughs>
แต่ว่าที่เราเล่นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยอย่างน้อยเนี่ยเราเป็นคนชอบฟังเพลง
ครับ
สนุก
สนุกแล้วก็แทนที่เราจะคิดอกุศลเช่นสมมติว่าวันนี้
สนุก
อ่า
เครียดเกลียดข่าวนี้เกลียดรัฐบาลนี้เกลียดดาราคนนี้เกลียดไอ้
อ่า ครับ
อืม
นั่นนี่
ครับ
เราไปยุ่งเรื่องของเขาทำไมอ่ะ
อืม
อืม
เราก็มาดูดีกว่าว่าวันนี้เพลงอะไรอัปเดต
สร้างความสนุกให้กับตัวเอง
สร้างความสนุกแล้วก็เอ้ยแบบ
ให้กับคนอื่น
เรามาเต้นเต้นไม่เป็นก็แบบพี่อ้อยก็เต้นไม่เป็นพี่เจนนี่ก็เต้นไม่เป็น
เออ
อ่าฮะ
แต่ว่าเราก็เลือกเพลงที่มันง่าย
<laughs> อ่าฮะ
แล้วก็เต้นตามสไตล์เราบางคนอ่ะจะมองว่าการเต้นไม่เป็นเนี่ยมันน่ารัก
อ่า อ่าฮะมันเป็น
อืม
แต่
บุคลิก
ถ้าเกิดเราแบบพยายามเต้นให้เหมือนแดนเซอร์อ่ะมันจะดู fake
นะ
มันจะดูแบบเฮ้ยมึงไม่ต้องพยายามหรอกเพราะฉะ
อ่า
<laughs>
นั้นอ่ะเราเป็นเราเราก็เต้นคนเรามีสวยบ้างไม่สวยบ้างเน่ามั่งอีแจ๋วมั่งมุมหน้านี่ไม่สวยให้มันเป็นธรรมชาติคนเราสวย
อ่าฮะ
มีอินสตาแกรมด้วยไม่ใช่เห
หมดมันไม่ใช่
อันนี้ TikTok ก่อน
รอพี่
มี TikTok
TikTok และช่องทางการติดต่อติดตาม TikTok แล้วก็ Instagram
Instagram ก็เจนนี่เจนนี่0027พี่จะใช้ชื่อเดิมหมดเลย
เหมือนกัน และ Facebook
ครับ
Facebook ก็พิมพ์เจนนี่
เจนนี่
เจนนี่หมออ้อยเจนนี่บัวบูชาภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษ อ๋อ
รายการพี่รายการ
รายการก็เตียงกระเพื่อม
YouTube ฮะ
ตอนนี้เตียง
รายการอะไรนะฮะอีกที
เตียง
กระเพื่อม
เตียงกระเพื่อม
กระเพื่อมอ๋อ
คือที่จริงอ่ะหน้าตาก็อย่างที่บอกอ่ะมันหนักไปในทางเตียงกระเพื่อมมากกว่าแต่
อ่าฮะ
อือฮะ
ว่าใจอ่ะมันชอบไปในทางธรรมะ
อือฮึ
ทีนี้เนี่ยถ้าถามว่าถ้าทำเอาเงินคือพี่เป็นคนพูดตรง
อ่าฮะ
ถ้าทำเอาเงินมันก็ต้องเตียงกระเพื่อม
อ่าฮะ
พี่ไปทำธรรมะเชื่อมั้งไม่มีคนดู
มันเป็นรายการเกี่ยวอะไรพี่
มันเป็นรายการเกี่ยวกับการสืบพันธุ์
อ๋อ <laughs>
สืบเผ่าพันธุ์อะไรอย่างนี้
อ่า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  ก็คือเหมือนจะเชิญ
นี่
ค่ะ
มาแขกรับเชิญ
ได้ข่าวนะมีเด็กอาชีวะไปออกด้วยเนี่ยใช่ไหม
ค่ะ ใช่
นะเดี๋ยวต้องรอติดตามใช่ไหมต้องรอ
รอติดตาม
คือจริงๆแล้วรายการพี่เอาพูดจากใจนะหมออ้อยดูไฮโซดูสวยดู
ติดตาม
อ่าฮะ
อืม
แต่จริงๆแล้วพี่ชอบเด็กช่างกลเด็กอาชีวะนะจ๊ะ
นะฮะ
เช
เออ
น้องๆค่ะได้เจอพี่ไม่ต้องเกรง
แต่สองคนนี้รู้สึกว่าดังด้วยนะในอาชีวะเนี่ย
อุ้ย
โอ้โห
นะ
เดี๋ยว
ไม่ได้
ใช่ไหม
รู้เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะ
เดี๋ยวดิ
เดี๋ยวต้องรู้เตียงกระเพื่อมนะ
เราต้องบอก ไม่ได้ดังธรรมดาดังเฮี้ย
สมมุติผมจะไปดูช่องพี่เนี่ยผมพิมพ์ว่าอะไร
<laughs>
ๆก็พิมพ์เตียงกระเพื่อม
เตียงกระเพื่อมนะ
กระเพื่อม
เตียงกระเพื่อม YouTube ก็เจอแล้วมั้ง
โอเค ฝากติดตามกันช่องรายการเตียงกระเพื่อม
ค่ะ
อ่าครับ
ใช่
นะก็ไปเจอพี่อ้อย
ใช่กับพี่อุ๊บวิริยะ
แล้วก็พวก พี่อุ๊บวิริยะ
โอ้โหพี่ฮุบมาด้วยเหรอโอ้โห
ถูก
เป็น
สุดยอดเลย
เป็นพิธีกรคู่
พิธีกรคู่ อ่ะละ
อืม
แซบ
แล้วไม่
อะไรมันจะฮาขนาดไหนมันจะมัน
แซบเจอแซบ
ถูก
ขนาดไหน
แล้วก็ยังไงก็แล้วแต่นะคะพี่มองว่า
ครับ
คือรายการรูแปงพาทัวร์เนี่ยซึ่งพี่ก็มาออกรายการครั้งแรก
ครับ
ครับ
แต่ว่าเท่าที่สัมผัสและพูดคุยเนี่ยพี่บอกได้ว่าพิธีกรสองคนน่ะคือมีเสน่ห์
ครับ ครับ
แล้วก็มี inner ความเมตตาอยู่ข้างในไอ้ความเหี้ยเนี่ยมันเหี้ยทุกคนแหละเพียงแต่ว่าพออายุมากๆมันก็จะเข้าที่เข้าทาง
ขอบคุณครับ <laughs>
ครับผม
แล้วก็ลุงมันเองก็อยากให้น้องๆติดตามทางช่องนี้แล้วก็ใครอยากจะพูดคุยกับพี่อ้อยเรื่องปัญหาชีวิต
อ่ะ
อ่ะ
ก็ติดตาม
เข้ามาคุยเข้ามา
มีโอกาสก็จะมา
โอ
คุย้เข้ามาคุยในทางในโซเชียล
ขอบพระคุณมากวันนี้ ถือว่าคุ้มมาก
ใช่
คุ้มมาก
คุ้มมากเทปนี้คุ้มมากก็ยังไงฝากกันนะครับผมทั้งรายการเตียงกระเพื่อมด้วยแล้วก็ช่องทางการติดตามที่พี่อ้อยแจ้งเมื่อสักครู่ 3ช่องทาง
ค่ะ
อืม
สำหรับวันนี้ต้องบอกว่าขอบพระคุณขอบคุณมากๆที
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบ่คุณค่ะขอบคุณค่ะ
สละเวลามารายการรูแปงมาทัวร์แล้วยังไงรอติดตามกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้เรา3คนขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะขอให้ทุกคนรอดพ้นจากโควิดแล้วก็มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยนะคะอย่า
ครับ
ฉีดวัคซีนยังฉีดวัคซีนยัง
ลืมนะคะ
ฮะ
ฉีดวัคซีนยัง
ยังเลย
ขอคติอันนึงได้ไหมอ่ะ
<laughs> อ่ะครับ
คิดอะไรไม่ออกศีลห้าไว้นะลูก
ครับ โอ้
โอ้โหสุดยอด
สาธุ
โอเคขอบพระคุณมากพี่ขอบพระคุณ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
มากขอบพระคุณมากครับ
โอ้สุดยอดมากเลยพี่